สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านวันนี้แม่นุชจะพามาชมการเจริญเติบโตของลูกอ๊อดแล้วก็ดอกหยาดหิมะ ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินนะคะ นี่คือดอกหยาดหิมะ หรือว่าภาษาที่นี่เขาเรียกสเนคลุกเคนนะคะ เขาจะออกดอกช่วงฤดูใบไม้ผลิในเดือนมีนา เขาจะทนหนาวมากนะคะ ถึงขนาดหิมะตกก็ยัง ไม่ตายนะคะ ดอกอันนี้ ทุกวันหยุดอาทิตย์นะคะ พวกเราก็จะออกมาเดิน ออกกำลังกาย เพื่อรับออกซิเจนข้างนอก ตรงน้ำสีเขียวๆนี้ก็คือเหมือง เป็นบริษัทที่เขาขุดหินไปขาย แต่ห้ามเข้านะคะ พวกเราก็เดินอ้อมไปอ้อมมากลับไปกลับมา ก็วนๆไปวนมาอยู่อย่างนี้ มาดูลูกอ๊อดนะคะ เขา เป็นตัวแล้วตอนนี้นะคะ ตรงนี้มันมืด เอ้ย มันรกนะเนี่ย ตรงนี้รก มีแต่ มองไม่เห็นอยู่ฝั่งนู้นน่ะ เป็นไข่ก็มี น่ะ ยังเล็กๆอยู่เลยเนี่ย ยังเป็นไข่อยู่เลย เป็นไข่อยู่เลยทั้งนั้นน่ะ โอ๊ย โอ๊ย แต่ว่าออกแล้วตัวเล็กกว่าตรงนู้นอีก ไข่ก็มีนะ นี่มีไข่ด้วย นะคะ อยู่แถวนี้นะ เป็นเป็นแอ่งแบบนี้นะคะ แถวนี้อนุรักษ์หมดเลยนะคะ มาช้อนกินไม่ได้แล้วค่ะ